สวัสดีครับ ผมจากร้าน Jpshop45 ครับ วันนี้ผมมารีวิวติดตั้งสินค้ากับ Yamaha Nmax นะครับ ตัวนี้เป็นโมเดลเก่านะครับ มาดูกันเลยนะครับว่าคันนี้ติดตั้งอะไรบ้างนะครับ อันนี้นะครับมีการติดตั้งในชุดยกสไลด์ชิลนะครับ ตัวนี้พร้อมกระจกทรง R3 แบบขายาวนะครับ แล้วก็ใส่เป็นน็อตสแตนเลสข้างหน้าหมดเลย แล้วก็มีการนำชิลของ XMAX มาเจาะ 4 รูนะครับ แล้วก็ติดตั้งเข้าไปนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ก็ ชิลก็จะสูงขึ้นนะครับ ก็ช่วยบังลมตัดลมได้นะครับ ดูกันรอบๆนะครับ นี่ครับกระจกก็ใช้งานได้จริงนะครับ แล้วก็มุมมองดีนะครับ แบบขายาว ค่อนข้างจะมองได้ดีครับ เหมือนการมองก็คือจะมองไปด้านหน้านะครับ ไม่ต้องเอื้อมมองนะครับดูกันรอบๆอีกครั้งนะครับ รถก็ดูมีมิติแล้วก็ดูแบบใหญ่ขึ้นนะครับ ครับผมจากร้าน JP Shop 45ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ